เกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษนะครับ วันนี้ก็มาสู่หมวดของการเติมอาหารสมองนะครับ เพื่อเป็นต้นทุนเอาไว้ในการขับเคลื่อน เอาไว้ในการพัฒนา เอาไว้ในการสร้างคุณค่า สร้างคุณภาพ ให้ผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารเพื่อสุขภาพของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มรักสุขภาพจังหวัดสตูลนะครับ จะมีงานที่แปรรูปออกมามีคุณภาพสูงสุด วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับ นั่งแถวหน้าคู่กับผู้หญิงแถวหน้าของจังหวัดสตูลนะครับเซเลบคนดังคุณอังมาดามคุณอังนะครับผม วันนี้ก็จะตั้งใจอบรม เอาความรู้ทั้งหมดไปพัฒนาต่อยอด ให้เกิดคุณค่าสูงสุดกับผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปเพื่อสุขภาพนะครับ เพื่อจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ ภาคของอนาคตครับผม
The best the first the
บรรยากาศของการอบรมวันนี้นะครับก็
นะ อย่างที่สองต้องอยู่ในสายเลือดของคนทำ
เป็นหัวข้อที่ดีนะครับ ซึ่ง
เรื่องการ
สามารถนำไปใช้ในการทำ
ก็ที่บอกด้วยนะครับนะ
marketing นะครับ
ว่า
ในระบบออนไลน์และระบบออฟไลน์นะครับ
มี เรื่องการ
ซึ่งตอนนี้โซเชียลนะครับการสร้างตัวตน
คือคือนะครับในเรื่องการ
ในโลกออนไลน์ก็มีส่วนผลักดันนะครับ
มั่นใจในเรื่อง แต่ไม่ออกเลยต้องติดไว้ก่อนนะ
ทำให้ธุรกิจหรือผลิตภัณฑ์มีการเติบโตในโลกอนาคตนะครับ
ต่อไปสามสี่ปีข้างหน้าผมอาจจะเป็นที่
ช่วงการอบรมก็
นะ
<laughs> นะครับ
แต่พอเขา
ด้วยการนั่งหน้ากับคุณอังนะครับเป็นผู้หญิงเก่งของจังหวัดสตูลนะครับ
แต่ภายใต้การใช้งานก็
ก็มีการบันทึกภาพเก็บไว้เป็นภาพบรรยากาศของความทรงจำแล้วก็นะครับ
นะครับก็คือมีฟีเจอร์เนาะ มี ช็อปหรือว่ามีการลงเป็นตัวไปครับ
เป็นอริยบทนะครับ relax นะครับเพราะ
แต่ต้องการ แสดงว่าสังเกตดูนะ
hyper ทั้งคู่นะครับคุณอังก็
การ
hyper เกษตรอินทรีย์รอบบ้าน
อินสตาแกรมที่แบบ
สัตว์ปลอดสารพิษก็ hyper นะครับ
ครับเนาะ
ก็เป็นอาการอย่างที่เห็นในวิดีโอนะครับผม
ใช้งาน อายุเฉลี่ย
ก็นำมาเล่าสู่กันฟังกับบรรยากาศ
เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสี่สิบนะครับ
ฟรีสไตล์นะครับ ซึ่งเราอบรมแบบ
ปีนะไม่ใช่เรื่องต่ำนะต้องอยู่ในสายเลือดของคนทำประเด็นคือ
แบบ แบบไม่กดดันนะครับผม
ใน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 ตรงนี้นะครับเป็นอีก ยิงไม่แน่ใจว่าอยู่หน้าไหนแต่ว่าผมอธิบายแบบนี้กันนะอย่างน้อยสามราคาขึ้นไปครับมีราคาอะไรบ้าง อ่าราคาขาย
ขายของขายปลีก
อ่าโปรโมชั่นครับ
โปรโมชั่นค่ะ
นะโอเคนะผมพูดแบบนี้ก่อนนะผมพูดแบบมินิมอลก่อนนะ แต่โลกมันไม่ได้สวยขนาดนั้นนะครับเพราะว่าปัญหาแรกที่ผมพูดไปคือลูกค้าจะไม่จำราคาขายครับแต่จำราคา โปรโมชั่น
ใช่
ไม่ตรงนั้นนี่ปัญหาโลกแตกระดับแรกเดี๋ยวขายพวกนี้ก็ไม่ซื้อแล้วครับเดี๋ยวรอสี่ทับสี่ถูกไหม
ใช่ค่ะลูกค้าส่วนมากจะรอแบบนั้นน่ะ
เออ ใช่ไหม นั่นคือปัญหาโลกแตกเหมือนกัน ไม่ตรงนะครับนะครับนั่นคือผมว่าทำไมคนคนผลิตไม่ค่อยอยากขาย ผมบอกเลยคนผลิตมีปัญหาเรื่องพวกนี้ครับว่าเวลาเราตั้งราคาเขาให้ตัวแทนเขาคุยกันเองอ่ะคือตัวแทนจะเก่งอยู่เรื่อง
เฟซบุ๊กหรือว่าอะไรที่มันเชื่อมต่อกัน
ที่ผมเคยเห็นก็คือเขาลิงก์กับ